มางานศพ พบสัจจะสื่อความหมาย เมื่อมีตายย่อมมีโศกโลกแปรผัน มางานศพพบพลัดพรากจำจากกัน ในโลงนั้นอันสะท้อนสอนจิตใจ มางานศพพบพระสงฆ์ส่งเสียงสวด บุญท่านบวชสวดอภิธรรมนำบุญใหญ่ มางานศพพบธรรมะสาระใด บุญย่อมได้สื่อสารสายผู้วายชน เขากราบนมัสการพระคุณท่าน เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ คืนนี้เป็นคืนแรกของการ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ศพ ท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา เนื่องจากที่ท่านผู้วายชนนั้น ได้รับราชการ ทหารเรือมาช้านาน ได้สร้างผลงานได้สร้างตำนานไว้ จึงได้รับโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนะครับ แล้วไม่ใช่ช่วงรดน้ำศพ สี่โมงเย็น แล้วก็มีพิธีสวดอภิธรรมในงานการประกอบพิธีนะมีพระราชทานเลย พระ พระคุณพ่อเลิศล่ามหาสมุทร พระคุณพ่อสูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อเลิศล่าสุทธาทาน ใครจะปานพ่อท่านนั้นไม่มี กราบนมัสการพระคุณท่านเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับอีกสักพักหนึ่งนะครับในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับซึ่ง คณะสงฆ์วัดพระกิณสี่รูปนะครับจะได้ รับอาราธนาสาธยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในคืนแรกของการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ เรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ ณ ที่ท่านได้ ละสังขาร ไปอย่างสงบเมื่อวาน สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้สร้างคุณงามความดี ได้สร้างผลงานสร้างตำนาน ได้ สร้างไว้เป็นจำนวนถึง เจ็ดสิบห้า ปี เมื่อท่านรับดับขัน ยังได้รับโปรดเกล้าพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เมื่อช่วงบ่ายสี่โมงวันนี้นะครับก็ได้กระทำพิธี โดยพนักงานเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ประกอบพิธี เพื่อสมเกียรติยศสมศักดิ์ศรี สมบุญบารมีของท่านผู้วายชน และก็ เป็น บุญล้นพ้นนะแก่ทางครอบครัวซึ่งมีภรรยา บุตรและครอบครัวน่วมพิพัฒน์ซึ่งในคืนแรกนี้นะครับก็ ครอบครัวนั้นประกอบด้วยภรรยาและบุตรรวมถึงครอบครัวใกล้ชิด ซึ่งพิธีสวดพระอภิธรรมทางเจ้าภาพได้กำหนดเป็นจำนวนห้าคืนนะครับคืนนี้นับเป็นคืนแรก และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวัน เสาร์ ที่แปด นะครับกรกฎาคมนะครับ ในวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกามีหมายกำหนดการพระราชทานเพลิงศพท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์นะครับขออนุญาตเรียนทุกท่านทราบ หลังจากจะมีพิธี สวดพระอภิธรรมห้าคืน ครบถ้วนนะครับ ซึ่งก็มีอะไรท่านได้แสดงเจตจำนงร่วมเป็นเจ้าภาพร่วม เช่นในคืนพรุ่งนี้นะครับบริษัทบางกอกแรนจำกัดมหาชน ได้ประกาศญาติธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพ และในคืนสุดท้ายคืนที่ห้านะครับตรงกับวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมชมรมศิษย์เก่าพยาบาลทหารเรือ หรืองูดิน และคณะนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่นศูนย์เก้านะครับได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในนามครอบครัวของท่านผู้วายชนต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ข้าพเจ้าสัมพันธ์ห้องน้ำนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ ท่านหันหน้าเข้าศาลานะครับห้องน้ำอยู่ทางฝั่งซ้ายมือฝั่งเมนนะครับก็ขอ เรียนทุกท่านทราบนะครับ ก็รอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับที่จะประกอบพิธีบังกุศลสวดพระอภิธรรมนะครับ ดินจะกบกรบกายวายสังขาร ไฟจะผานเผาร่างสิ้นสาบสูญ แต่ความดีมีอยู่คู่ค้ำคูณ จะเทิดทูนแทนร่างที่จากไป กราบนมัสการพระคุณท่าน เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ศพ ในคืนแรก พิธีสวดพระอภิธรรม ศพท่านเรือโทบุญช่วย น่วมพิพัฒน์นะครับ หลังจากที่พระคุณท่าน เสียรูป รับอาราธนา สวดพระอภิธรรมเดินมาพร้อมนะครับกับผมจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ในวันนี้นะครับ คือนางสาวนงเยาว์ น่วมพิพัฒน์ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระพุทธ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมและจุดธูปเทียน เบื้องหน้าหีบศพ ซึ่ง ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพ เป็นที่ปราบปลื้ม เป็นล้นพ้นนะครับ และเมื่อ จุดธูปเทียนเป็นที่เรียบร้อยกับผมจะขออนุญาตทุกท่านนะครับ นำเข้าสู่พิธีบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานเบญจศีล เสร็จแล้วพระคุณท่านจะได้สวดยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์สองจบ และจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติอีกสี่ท่านนะครับ ทอดผ้าบังสุกุลและถวายไทยธรรมนะครับ พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปรง โททนสนิงคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมารายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ครับบัดนี้พระคุณท่านสี่รูปซึ่งรับรัตนา สวดยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เพื่อที่ส่งกุศลแด่ท่านเรือโทบุญช่วย น่วมพิพัฒน์เดินทางมาพร้อมนะครับพระคุณท่านนั้น มีท่านอาจารย์พระมหาเกษมพงศ์สิทธิธรรมโมปริยนธรรมสี่ประโยคพระเจ้าหน้าที่ชาปนสถานเป็นประธานนะครับ และขอกราบถวายความเคารพพระคุณท่านซึ่ง มาฟังสวดพระอภิธรรมนะครับโดยท่านปรารภถึงท่านผู้วายชน เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ได้รู้จัก ได้ เป็นที่คุ้นกันนะครับก็ทางครอบครัวขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านนะครับ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาภายในศาลาซึ่งมีเครื่องปรับอากาศทั้งด้าน ด้านนอกด้านในก็ยังยังว่างอยู่นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับบัดนี้กอบด้วยเวลาที่สมควรนะครับในการที่จะบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ท่านผู้วายชนนะครับคือท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ในคืนแรก ซึ่งในคืนแรกนี้มีภรรยาบุตรและครอบครัวน่วมพิพัฒน์เป็นเจ้าภาพนะครับ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับขอเรียนเชิญนางสาวนงเยาว์น่วมพิพัฒน์ ได้ จุดธูปเทียน หน้าโต๊ะหมู่พระหน้าโต๊ะหมู่พระพุทธนะหน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับแล้วก็หน้าตู้พระธรรมและหน้าหีบศพ ตามลำดับครับ ครับเชิญทุกท่านประนมมือน้อมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนนะครับ ครับขอเรียนเชิญจุดธูปเทียนหน้าหีบศพ ท่านเรือโทบุญช่วยนมพิพัฒน์นะครับทำบุญโตอธิษฐานทำทางต้องปรารถนาทุกท่านน้อมจิตอธิษฐานว่า ขออธิษฐานเอาความดีเป็นที่ตั้ง รวมพลังเป็นกุศลผลจรัสอุทิศแด่เรือโทบุญช่วยนมพิพัฒน์ บุญพิพัฒน์นำสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าเทิน ครับลำดับนี้กับผมขออนุญาต อุบาสกอุบาสิกาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ นำเข้าสู่พิธีบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานเบญจศีลพร้อมๆกันตามลำดับครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณีนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ
สาธ
สีเลุนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโย เสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย
พระ ท่านได้ สวดทยายพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงสงฆ์องค์สวดพระอภิธรรม จิตน้อมนำให้เห็นเป็นแก่นสาร ชีวิตนี้ตั้งอยู่ชัยยืนนานจะต้องผ่านแตกดับรับมาราย อนิจจาวัฏสังขารานั้นของแน่ เกิดแล้วแก่ร่วงรับดับสูญหาย บางตายหนุ่มบางตายแก่แท้ทุกราย ไม่ว่าหญิงว่าชายตายเหมือนกัน ครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุล เพื่อน้อมบุญอุทิศแก่ท่านผู้วายชนนะครับ ผ้าบังสุกุลคือบุญนำความดีพร้อม บุญแวดล้อมผู้วายชนกุศลรักษา พระสงฆ์จะพิจารณาสังขารผ่านผ้าบังสุกุลบุญนำพา ส่งดวงวิญญาณท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์สู่ชั้นฟ้าทิพสถานวิมานบุญ ครับลำดับนี้ครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่านดังต่อไปนี้ได้กรุณาทอดผ้าบังสุกุลนะครับขอเรียนเชิญท่านนาวาเอกบำเพ็ญบำเพ็ญผล ขอเรียนเชิญคุณวิบูลย์โควิน ขอเรียนเชิญคุณวิวัฒน์บุญให้และขอเรียนเชิญคุณวิเชียรรักจิตนะครับทั้งสี่ท่านจะได้ประกาศญาติธรรมทอดผ้าบังสุกุลและถวายเทียธรรมตามลำดับครับ ครับท่านนาวาเอกบำเพ็ญบำเพ็ญผลคุณวิบูลย์โควินคุณวิวัฒน์บุญให้และคุณวิเชียรรักจิตนะครับ ในการทอดผ้าบังสุกุลนั้นถ้าไม่สะดวก นั่งก็ยืนได้นะครับทอดผ้า บนผ้าปูสายโยงเบื้องต้นก่อนนะครับ กับถือผ้าปูสายโยงวางตั้งฉากกับผ้าปูสายโยงนะครับ เฉพาะผ้าบังสกุลนะครับนามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาและประนมมือนะครับทอดเสร็จละ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชฌติเตสังโฆปัสโมสุโข
ครับลำดับต่อไปน้อมถวายไทยธรรมนะครับ ไทยธรรมอุทิศแด่ท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์พูดถึงแก่กรรม คือบุญนำส่งให้ไปสวรรค์ ไทยธรรมนำกุศลผลอนันต์บุญสู่ชั้นฟ้าสถานวิมานเทินขอบพระคุณทั้งสี่ท่านครับเรียนเชิญนั่งที่รองเดิมนะครับจะได้กรวดน้ำเป็นลำดับต่อไป สำหรับท่านที่ไม่มีน้ำก็ตั้งใจนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสตาโสติภวันตุเต
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านทั้งสี่รูปเมตตาสวดพระอภิธรรมนะครับ สวดพระอภิธรรมนำให้คิดเพราะชีวิตไม่เที่ยงแท้สิ่งแปรผัน สวดพระอภิธรรมสิ่งสำคัญบทสวดนั้นคำสอนพระพุทธองค์ สวดพระอภิธรรมนำสงบในงานศพอุทิศผลกุศลส่ง สวดพระอภิธรรมคำพระปรงไม่มีใครยืนยงคงชีวี สวดพระอภิธรรมจำคำสอนบทสะท้อนโลกธรรมนำวิถี สวดพระอภิธรรมให้ทำดี ทางชาตินี้หรือชาติไหนย่อมได้บุญ รัตนตยานุภาเวนะบุญญานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่เจ้าภาพประกอบด้วยภรรยาบุตรและครอบครัวรวมถึงญาติมิตรทุกท่าน ได้ร่วมกันกระทำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ จงประมวลกันเป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัยเกื้อหนุนให้ดวงวิญญาณ ของ ท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์ ผู้วายชนได้มารับทราบรับปตานุโมทนาใหม่สำเร็จหิตานุหิตประโยชน์ตามสมควรแก่กติภพด้วยเทอญ ขอดวงวิญญาณของท่านเรือโทบุญช่วยเนตรพิพัฒน์ไปสู่สุคติเถิด ไปบังเกิดสวนสวรรค์อันสดใส บุญที่สร้างท่านสร้างเบิกทางไป สู่ภพใหม่ไร้ทุกข์เป็นสุขเทินสาธุ ในนามครอบครัวน่วมพิพัฒน์ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ประกาศญาติธรรม ร่วมในพิธี รดน้ำศพ เมื่อช่วง สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา หลังจากที่ท่านผู้วายชนได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ นับเป็นเกียรติยศ อย่างยิ่งแก่ชีวิตของท่านแม้ร่วงรับดับขันไปแล้วและยังได้ รับพระราชทาน หีบศพ รายกันแย่งพระราชทานนะครับแล้วก็และยังจะมีได้รับพระราชทานน้ำพิธีประชุมเพลิงศพนะครับใน วัน เสาร์ที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกานะครับก็ขอ อนุญาตเรียนทุกท่านทราบนะครับและมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกา แต่ว่าพิธี นั้นคงจะเริ่มในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธี บรรพกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับก็ขออนุญาตเรียนทุกท่านทราบนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีที่ทุกท่านร่วมกันทำบำเพ็ญทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยจุดประสงค์เดียวกัน คืออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านเรือโทบุญช่วยน่วมพิพัฒน์หากว่า วิญญาณของท่านจะได้ยังทราบได้ยังวิถีทางใดทางหนึ่งแล้วท่านก็คง พอใจชื่นใจอิ่มใจในทิพย สุขทิพยสมบัติที่ทางครอบครัวและท่านผู้มีเกียรติรวมถึงพระคุณท่านในวันนี้เมตตามาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมนะครับ ทางครอบครัวต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาของพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งและบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นปฏิพรย้อนสู่ทุกท่านนะครับให้มีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะครับให้โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปนะครับก็ในพิธีสวดพระธรรมยังจะมีอีกสี่คืนนะครับในคืนพรุ่งนี้บริษัทบางกอกแรนจำกัดมหาชนเป็นเจ้าภาพ และก็ ในคืนสุดท้ายนะครับที่แสดงเจตจำนงมาชมรมศิษย์เก่าพยาบาลทหารเรือหรืองูดินและคณะนักเรียนจากทหารเรือรุ่นศูนย์เก้าประกาศจติธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับก็ขออนุญาตเรียนทุกท่าน นะครับก็ทุกท่านก่อนเดินทางกลับอาจจะบันทึกภาพนะครับเพื่อบันทึกน้ำใจของผู้มีเกียรตินะครับและพรุ่งนี้ก็มาพบกันในพิธี สวดพระธรรมนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นเดิมนะครับ
มองก็จำไม่ได้